สวัสดีครับ ผมนายประพฤติโนราช ผู้ลงรับสมัครเลือกตั้งนายกสโมสร นักศึกษาเขตพื้นที่ตาก หมายเลข 1 นะครับ ชื่อพรรค พรรคตรงนี้ดีกว่า นโยบายของผมคือ ยกเลิกการทำข้อสอบเพราะเธอคือคำตอบของเราอยู่แล้ว ประสบการณ์ของผมนะครับ ผมไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านการเป็นนายกสโมสรนักศึกษามาก่อนเลย แต่ถ้าผมได้เป็นนายกสโมสรนักศึกษาในครั้งนี้ ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ ขอให้ทุกคนให้โอกาสผมด้วยนะครับ เบอร์ 1 ครับ ครับ แนวทางการดำเนินงานของผม ผมจะสร้างสรรค์กิจกรรมด้านกีฬา และเน้นกิจกรรมเพื่อส่วนรวม สามารถเข้าถึงได้ง่าย พร้อมรับฟังทุกปัญหาครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนายกสโมสรนักศึกษาเขตพื้นที่ตาก ผ่านระบบบริการการศึกษาระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2567 โปรดเลือกเบอร์ 1
สวัสดีครับ ผมนายภูริมคำมูล ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกสโมสรนักศึกษา เขตพื้นที่ตาก ประจำปีการศึกษา 2567 ชื่อพรรค พรรคเที่ยง สโลแกน เที่ยงตรง มั่นคง ปลอดภัย เบอร์ 2 ประสบการณ์การทำงานของผมนะครับ ผมเคยดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพ 2 ปีการศึกษา 2564 และดำรงตำแหน่งประธานชมรมวิชาชีพช่างยนต์ ปีการศึกษา 2565 ผมจะส่งเสริมกิจกรรมของนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยให้ดียิ่งๆขึ้นไป และส่งเสริมให้นักศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมของมหาวิทยาลัยที่จัดขึ้นให้มากยิ่งๆขึ้นไป เฮ้ ผมขอเชิญเพื่อนๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกสโมสรนักศึกษา เขตพื้นที่ตาก ผ่านระบบบริการการศึกษา ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2567 เบอร์ 2
And you don't mind if you take a little time and you'll be happy.